ฝากติดตามเฟซด้วยนะครับ เฟซจริงนะครับ จะมีผู้ติดตาม หนึ่งแสนสองหมื่น ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เฟซปลอมระบาดเยอะมากนะครับ แล้วก็พี่ท่านใดนะครับ ถ้าจะส่งรูปพระมาทางไลน์นะครับ ผมก็ทำแพลตฟอร์มนะครับ เนี่ยครับ ดูตัวอย่างนะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำเสร็จนะครับ พี่แอดเสร็จส่งรูปพระมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องถามว่ารับเช่าไหมหรือว่าผมจะปล่อยพระไหมอะไรนะครับ ส่งรูปมาแล้วก็ผมดูนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ผมจะวงกลับไปนะครับ แล้วก็สอบถามราคานะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันที่นี่ครับงานประกวดนะก็คือเป็นวันศุกร์ดิบนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับวันจองโต๊ะ ที่วัดเขาธรรมมูลนะครับนี่เวลาสิบเอ้ยเที่ยงนะครับเที่ยงห้าสิบสี่นะครับตามมาดูว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ คนก็เยอะอยู่นะครับ วันนี้ต้องหาของหลุดของหลงนะครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
เอาไม่ไปลพบุรี
ก็กล่าวว่าเดี๋ยวจะมาเดินนี่ก่อนแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยไปครับผม อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่
เอาสองพันห้า
สามพันห้า อืม สองพันได้ไหมครับพี่ ไม่ได้เนาะ
ซื้อมางานนครสวรรค์
ยี่ห้าแล้วกันพี่ ได้ไหม อ๋อไม่ได้เนาะครับผมไม่เป็นไร
โอดออกพัน
อันนี้อันนี้เต็มที่ได้เท่าไหร่พี่ อยากซื้อประเดิมไม่เฉยพี่
แล้วมันมันซื้อซื้อมาก็จริงๆนะซื้อมาเนี่ยเป็นเบียดสามพัน ผมก็จะไปเลี้ยงเขาเขาขายเขาขายได้นะ
สามพันใช่ไหม ซื้อประเดิมอ่ะพี่
แบ่งไป
ครับผมครับ
ซื้อมา
ครับผมครับ
จับผมว่า
ได้
จะหาถุงใส่ใหม่
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับผม
ขอบคุณมาก
ครับเฮงๆครับพี่ขอบคุณมากครับผมครับครับสวัสดีครับ อย่างนี้อะไรพี่
นะครับพันห้าได้
หนึ่งพันพี่
อ่าได้ครับจัดไปครับ
เบี้ยหลวงพ่ออะไรพี่
ไอตัวที่เคยนั่นน่ะรอย ข้างหลังมันจะนั่นนะมั้ง
อ๋อดูเนาะ
อ่า
นี่พระนุ่ม
น่าจะเป็นพ่อนุ่มครับ
อย่างนี้เท่าไหร่พี่
หมื่นหนึ่ง
โอ้หมื่นไม่ไหว
มีตัวเลขส่วนนะ
อืมส่วนนะ จริงใจเลยพี่
ต่อเหอะต่อได้
ฮะ
ต่อได้
ตัวเด็กครึ่งหนึ่งอ่ะ ห้าสิบ
ห้าสิบ
ลองดูพี่ลองดู
อ่ะจัดไปหกพัน
จัดไปนะ ห้าสิบกับนั้นหนึ่งพันเป็นหกพัน
ได้ได้ครับ
ตั้ม
ว่าไงครับ
เอ้าโอ้โห
อ้าวโอ้
สวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอแอดมินแล้วเจอแอดมินแล้วเจอแอดมินแล้ว
นี่ อันตรายเนี่ยบุคคลอันตรายนะครับเนี่ย
โอ้ยอย่าพูดดิ
บุคคลอันตรายครับผม
เออเราเรารักพระเขาเลยดิ
อืมไม่ใช่อันตรายเรื่องไอ้นี่ไง
อะไร
อย่าแวะไปงูมั้งนะ
ไหนอะตรงไหนอะ
โอ้กลางๆอะมีมีมีได้เสียแน่วันเนี้ย
อ๋อ ได้เสียแน่ไง
คู่กับเจ้านี้เออ
เททับกันซะแล้วนะเกทับซะแล้ว
รูปหล่อพ่อปุ๋ยรุ่นแรกก็พอน่ารักอันนี้ เก็บไปสักองค์
เท่าไหร่พี่
เอาสามพัน นี่
ไหนเราลองดูต่อได้ไหม
ได้ได้ครับ
เราลองดูกันนะพี่นะ
อ่า
ไม่น่าเชื่อเมื่อก่อนเป็นหมื่น
โอ้เป็นหมื่น สภาพนี้ต้องหมื่นสี่ห้า
ครับ เมื่อก่อนสภาพนี้แหละหมื่นสี่หมื่นหมื่นกว่าใช่พี่
อ่าหมื่นสี่อ่าหมื่นกว่า
ยี่ห้าผมซื้อพี่
อ่ะจัดไปครับ
น่ารักดียี่ห้าซื้อ
ได้ครับ หก
เพราะปุ๋ยนี่เก่งเก่งทางไหนพี่
ทุกอย่างเลยทุกอย่างเหนียวใช่ครับ
ทุกอย่างเลยเหนียวคงกระพันนะ อ๋อ เป็นเท่าไหร่เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
หกเจ็ดแปดแปดพันห้า
อ่า แปดพันห้าเดี๋ยวโอนได้ไหมพี่เนาะ
ได้
มีเงินสดเยอะไหมพี่
เงินสดมีน่าจะสองหมื่นกว่าบาทมั้ง
เหรอ สักสองหมื่นได้ไหมพี่
ได้ได้
เดี๋ยวผมโอนไปสองหมื่นแปดห้านะพี่เนาะ
ได้ครับ
นี่ครับเรียบร้อยพี่ สองแปดห้านะ
อ่ะหนึ่งหมื่นนี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ ลองนับดูก่อนครับ
ครับ
อันนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณมากๆ โอเคครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
เฮงๆครับพี่ตั้มโชคดีครับผม
ได้ครับ ดีครับ
ไปน้องเดินเที่ยวกันพี่
ได้ครับ
ครับผมครับ
รวยๆเฮงๆครับ
เช่นกันครับพี่ครับ
ได้ สวัสดีครับมาปะให้มาดูตะกรุดเลยนะ ยังยังยัง
น้ำมองสวัสดีครับ
เก้าสี่สอง
อะไรแกห้าหกสี่ต้องมาตีจะไปดึง
นะ
ไหนวะ
ไม่มีอะไรมาเลย
มีแต่ห้าสี่เก้าสี่สองนะ
เห็นตัวตีต้อง อย่าเฮ้ยยัง
อ้าว แกยายทำอย่างนี้คนจะถูกหอยไอ้หวยอ่ะ
ยังเม็ดนี้อะไรนะ
เนี่ยสีต้อง
เท่าไหร่นะ
เนี่ย เก้าสี่สองเนี่ย
นึกว่าสักพันห้านะ ฮะ อ๋อ
แกเนี่ยมันน่าจับโยกเหลือเกิน
บึกดีเนาะ
แกรู้ว่าเราเล็กอะไร
ฝัน
ยี่สิบสอง
จะล่นน้ำ
โอ้โหกำไรร้อยเดียวจะไปได้ยังไงเอาเอาไปสองร้อยแล้วกัน
ต้องเมตรว่า
<laughs> บึกดีบึกดี
วัดกันถึงถึง ไอ้กู้ภัยไปตามให้ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแตะตรงข้าง ไม่ไม่ดับ
รุ่นอะไร
ครับ
เออไปแล้วจ่ายตังค์แล้ว
ยัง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 
ตรงเจตั้ม
โอ้โหทำไมมันทนจังวะ ทนวะ
ตนตนตนจริง
โอเค ครับนะ เดินเที่ยวกันนะครับนะเฮงๆครับผมเดี๋ยวเพื่อ สักพักได้ได้เดินทางไปลพบุรีหรือยังไง อ้าวพี่สวัสดีครับเฮงๆครับผมสวัสดีครับ
นี่เลยจิ้มเลยดีกว่า
อะไรพี่โอ้โหพ่อเต่าเท่าไหร่พี่
สามห้า
หล่อไม่สวยดิพี่
คลาสสิก
คลาสสิก อืม
เจ็ดพันห้าจ้ะ
ฟอร์มมันไอ้นี่แต่งแต่งเล็กไปหน่อยอะนะ
เก้าห้า หัวแฉ่งพี่พิมพ์กลาง
แต่ถ้าหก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 ยังขายได้พี่ผมก็ได้มาขายเรื่อยแหละแต่ว่าก็ดูที่ทุนด้วยอะไรด้วย
ได้ตัด
อันนี้มัน ยี่สิบหน่อยๆได้ไหมพี่
เอายี่ห้าแล้วกัน
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
ยี่ห้าเลย
ยี่สิบสองพี่
ยี่ห้าพี่ยี่ห้าได้หน่อยได้ค่าโต๊ะ
คือเนี่ยพี่ลองดูเบสิกดิเขาบอกว่าไม่ใช่เขาบอกว่า
เข้าใจ
ไม่ทันหลวงพ่อหลวงพ่อเสียเก้าเก้าอย่างนี้พี่ดูเป็นไง
ผมว่าเกินนะ
เกินนั้นเห็นไหมเนี่ยจริงๆยังไงก็เกินนั้นพี่โอ้โหเบสิกเนื้อหา
ขอยี่ห้าพี่
เดี๋ยวผมลองเดินนะก่อนพี่ถ้าเรียกถ้าเบื่อค่อยเรียกก็ได้
ยี่สาม
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
ยี่สิบสองชนทุนนะยี่สิบสามขอกำไรร้อย
โอ้โห
ใส่ถุงอะ
เอาเฮ้อะ ใส่ถุงนี่อะไรพี่
ตังมันตังมา
<laughs> แล้วอย่างนี้อะไร
แปดพันห้า
ขอดูสภาพหน่อยนะพี่นะ อันนี้ดูสภาพยังไม่ได้ส่องดูสภาพหน้าเลยว่า โอ้ย โอเคไม่เป็นไรยี่สิบสองก็ได้พี่
โอ้รอดพี่ผมไปถามหน้าโคกหกพันห้าก่อนนะ
ขายเมื่อก่อนนะมันได้พี่
ตอนนี้ประคองขี้เป็นเดียว
โอ้โหหน้าดีแต่เนื้อมันแบบไอ้นี่ไงเนื้อมันแบบโลหะมันไม่ค่อยเข้าอ่ะ
สภาพนี้เมื่อก่อนหมื่นกว่านี่หมื่นห้าหมื่นหก
ใช่พี่ หน้าดีหน้าดี
ราคาพระร่วงลง หมดพี่วันนี้
เอาแบบ สักเจ็ดสิบได้ไหมพี่ ลองดูนะพี่นะ
เจ็ดห้าได้ไหม
ไม่เป็นไรพี่ เจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบ
เจ็ดสาม รวมนี่ยี่สิบสอง
โธ่ พี่ ไม่
เก้าห้า
ไม่ง่ายพี่
ได้พี่โถ ผมขายเพราะหิวเนี่ยไม่ได้อะไรหรอก
อืมหิวไม่จริงพี่
หิว เจ็ดสามพี่โถขายไปยังอายหลวงพ่อเลยไม่กล้าเดินหน้าผ่านหน้าวัดเลยเนี่ย หลวงพ่อบอกเสียราคาหมด
อ่าเจ็ดสามไม่เป็นไรพี่เจ็ดสามก็ยี่สิบสอง เป็นเก้าสิบห้า
เก้าห้า ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้พี่
ตาจะไหล
ปิยวัฒน์นะพี่นะเรียบร้อยครับผม
ครับผม ขอบคุณมากพี่
เฮงๆครับพี่ขอบคุณมากครับผมครับ
ครับเช่นกันพี่
โอเคพี่
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมาก
ครับเฮงๆครับผมเฮงๆครับผมครับ
ครับผม รอบหน้าโดนอีก
สวัสดีครับพี่เฮงๆครับผม
มีย่อยๆนะพี่คิดเล่นไหม
อืม อืม อันกินรถ นี่อันนี้อันนี้ไม่ไม่นี่เนาะ
อืมครับ
อันนี้เท่าไหร่พี่
พันสองครับ
พันสอง อันนี้พี่
อันนี้สามพันห้า
อ๋อสามพันห้า
เลี่ยมหน้า
อันนี้หนึ่งพันได้ไหมครับพี่
ได้ครับพี่
องค์เดียวแล้วกันนะพี่เนาะจริงๆก็อยากซื้อนี่ด้วยแต่ว่า
ครับได้ครับได้ครับได้ครับ
ราคามันชนชนกัน
ครับพี่
ครับเฮงๆครับพี่ขอบคุณมากครับผมครับ แล้วมานานแล้วครับพี่
มา สิบเอ็ดโมง
อ๋อครับผมครับ
เอาสองพันห้าครับ
อ้าวสวัสดีพี่เฮงๆครับผม พี่ตานี่แหละพี่
ครับ
อาจารย์แจ๊ะนะ
ใช่ใช่
จันเจ็ดมา เอา สามพันครับ
อ๋อสามพัน
อันนี้ อันนี้สองพันห้า
อืม
ต่อได้ไหม
โอ้มัน
ไอเสือตัวเนี้ย ไอสิง
ถึงเก้าพัน อันนี้ก็เพิ่งได้มาไม่กี่เดือน
อ๋อครับ อืม เกรงใจพี่ <laughs> พันห้าได้ไหมครับ ลองดูไม่เป็นไรพี่
ใส่ถุงพี่นะเผื่อพี่เขาจะเอาของอื่นอีก
ครับ
เผื่อได้ขายหลายองค์
ครับ แล้วอย่างปลากิกเนี่ยเท่าไหร่ครับพี่ อ๋อแปดพันห้าเนาะ ลุยพิรัตเฮงๆครับพี่ พันห้านะพี่เนาะ ครับผม จะไม่พอดิพี่ หนึ่ง สอง สาม พอป่ะวันนี้อ่ะห้า ครับผมครับ ขอบคุณครับ
หย่อนไว้ได้ไหมหย่อนไว้ได้ไหมเดี๋ยวจะได้นั่ง หลายๆองค์ โอเคได้ได้เราไม่ถือกล้องเองเลย
สวัสดีครับพี่เฮงๆครับผม
ทำไมถือ
เปลี่ยนแนวมั่งพี่ครับผม อย่างรูปนี้อะไร
อ่าสองพันห้าเปิดไว้พี่
พันห้าได้ไหมครับ
เอา
น้ำยาอัดอัดมันนั่นหน่อย
พันแปดแล้วกันพี่ พันแปดแล้วกันครับ พี่เลือกอะไรคิดเลยครับเดี๋ยวลดให้
หิว กำลังหิว ชั่วโมงนี้ด้วยผม
ชั่วโมงนี้ด้วย นี่ยี่สิบแล้วกัน ยี่สิบกับพันแปด
เอา เอาเอาเอา พัน อันนี้ยี่สิบหกแล้วกันพี่กำไรร้อย
อ๋อทุนนี่นี่
ครับ ใช่ครับทุนยี่สิบห้า
ครับ
เอายี่สิบห้ากับพันแปดแล้วกันพี่เอา
เอานี่ดีกว่าอันนี้พันห้าแล้วกัน
เอาพันเจ็ดทีเดียวพี่โอเค
อ่าครับผมครับ
ใส่ถุง ใส่ถุงให้พี่ก็เลย ได้ของเยอะไหมพี่
พอได้ครับพอได้
ไม่ใช่
อ่า
ขอบคุณครับ
ครับเพลงเองครับผมครับ สวัสดีครับ เพิ่งได้มาไงครับ
อืมเพิ่งกลับมา
อ่าเพิ่งเหมามา
อ๋อเพิ่งเหมามา
เขากำลังจะให้เหมาต่อ
อ๋อแล้วพี่เหมาต่อเลยพี่
โอ้โหใจเย็นๆที่
<laughs>
ลุยไปพี่
ลุยไป
มันไล่ดูอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างว่ามันต้องกองก่อนไงชั่วโมงเนี้ย
ใช่ เนี่ยแท้ไม่รู้ที่ ดีไม่รู้วัด
ร้อยเดียวแท้ไม่รู้ที่เออ
อ่าร้อยเดียวไหม
ครับ
เออไม่แพง
เอา
เอ
นะ
เอาเลย
อ
กออะไรเนี่ยกตล
ใช่
ไอ้กตอะไรไหม
ราคาเล้าใจ <laughs> ราคาเล้าใจเข้าไป
ราคาได้อยู่
เออ กลหนึ่ง อ่ะร้อยเดียว
จัดไปแต่ถุงเอาถุงเล็กให้พี่เขาดิ เนี่ยเมื่อกี้เขาถามอยู่พระใครอ่ะ จะขโมย
ขโมยเลยพี่สวัสดี
สวัสดีครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ
หนึ่งร้อยครับผม
ครับ
องค์เดียว
ครับขอบคุณครับพี่
พี่บาย
สวัสดีครับผม
เฮงๆครับพี่
ลุย
อ้าวลุยลุยลุยพี่ลุยลุย
ได้เยอะแล้วดิ
พี่เดฟฮะ
ได้เยอะแล้วดิ
ไม่เยอะพี่
เดี๋ยวพี่
นี่ได้ห้าห้าพันเลยเหรอ
ไปให้ใหม่ได้ไหม
ได้ห้าพัน
สี่สิบห้าเออให้น้องเออ
ไม่ได้จริงๆไม่เหลือน้อย ถ้าเหลือเยอะแบ่งให้ไปแล้ว
อ่าไม่ไม่ส่งกระเป๋าไปส่งกระเป๋าใหม่ไป อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอารูปเนี่ยเดี๋ยวให้ส่งกระเป๋าใหม่ไป
โอ้อยู่อาทิตย์ขายได้อยู่แล้วมือนี้
ฮะ
อยู่กับมือนี้ต้องขายได้มากกว่านี้
โอ้โห
อยู่กับพี่ขายได้ประมาณเท่านี้แน่
ก็ต้องขายไปก่อนถ้าขายไม่ได้แล้วเดี๋ยวกระเป๋าไปเปลี่ยนให้ป้าอาทิตย์หน้าพี่ถึงจะเข้านู่นอ่ะ
จริง เราได้เท่านี้ก็โอเคแล้ว
ได้ได้หรือไม่ก็ส่งไปทางไปรษณีย์ให้แล้วกัน
ใส่ถุง
ห้าพันครับพี่
ครับขอบคุณมาก
เฮงๆครับพี่บายขอบคุณมากครับผมครับครับเดี๋ยว เดินเที่ยวนะครับ ครับผม ครับพี่ครับครับเฮงๆครับพี่ครับเดี๋ยวครับ ดีไหมครับพี่วันนี้
ไม่ดีเท่าไหร่
ไม่ดีเลยเนาะ
ได้ไม่ถึงหมื่นเลยเนี่ย้
โอ ได้แค่แปดพันเก้าพันเนี่ย
ใช่
<laughs> ก็ยังดีพี่บางคนได้พันกว่าบาทสองพันกว่าบาท ไม่ถึงหมื่นเนาะ อย่างนี้เท่าไหร่พี่
อันนั้นเอาสองพันห้าพอครับจะได้ไปจะได้ไปต่อได้สองพันห้าพอครับ
เท่าไหร่นะ สองพันห้า
สวยกิ๊บเลยเนี่ย
ไม่ไหวพี่
เอาพี่ว่ามาเลย
โอ้ไม่เป็นไรพี่ผมยังอยู่
ว่าเลย เอาแค่สิบแปดเอางี้พี่จะได้ไปได้
ครับ
เก๋ก็ดี
ได้ยังพี่ได้ยังครับ
นิดหน่อยครับ
เฮงๆครับผม
แต่อันเนี้ยมันสวยมันสวย
อืม
สวยจัดเลยตลอดเต็ม เนี่ยตรงครับหลอดเต็มไม่ไม่ตึกเลยผมแกะออกพลาสติก
ครับ แกะจากพลาสติก
ใช่
ประหลอดเนี่ยเพราะว่าพลาสติกมันเลี่ยมและอาจจะทำให้ผิวมันยังอยู่แต่ถ้าแต่ถ้าไม่ได้เลี่ยมวางโดนอากาศแต่ผิวหมด
มันยังอยู่ หมด <laughs> หมด มันจะเป็นด้านๆนี้เลยอะ
ใช่ใช่พี่ สิบสามไม่ได้หรอพี่
สิบห้าได้ไหมพี่คนละคำ
อืม
พี่ก็ไปได้ผมก็ไปได้ เลยสวย
ได้สวย สิบห้านะอ่ะอุดหนุนกันพี่
ครับพี่
ผมว่าสิบสามพี่ก็ให้แล้ว
สิบห้าเออมันสวยพี่แบ่งกัน สวยจริงเนาะเนี่ยพี่เนาะ
อ่าพี่
เดี๋ยวทอนให้ครับ
อันนี้พ่อโบยเอาไปกดพิมพ์พิมพ์เนี้ยพี่
ใช่
พ่อโบยท่านเอาไปกด
ครับพี่ห้าร้อยครับ
ครับพี่ เฮงๆนะครับขอบคุณมากครับครับเดี๋ยวเฮงๆครับพี่ เฮ้ยเดี๋ยวเอาองค์นี้ถ่ายรูปด้วยนะอ๋อนี่ครับไปได้มาอีกหนึ่งองค์นะครับก็พอดี ไม่มีทีมงานถ่ายรูปเลยไม่มีทีมงานเดินถ่ายนะครับเป็นเนื้อตะกั่วเก่านะครับสมเด็จไม่ทราบที่นะครับแต่เก่ามากมายเลยครับโอเค ก็ยังไงฝากติดตามทุกช่องทางของสาธิตวิเศษด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook นะครับ อี พี นี้ก็ลาก่อนครับสวัสดีครับ